ชาววันพุธกลางคืน ดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 16 มีนาคม 2567 กันนะคะว่าอาทิตย์นี้พุธกลางคืนเจออะไรบ้างเฮ้ยเจ้าชะตาเอาอีกแก พุธกลางคืนเป็นอะไรคะไม่อยากคุยกับใครอีกแล้ว ไม่อยากคุยหรือติดต่อใครไม่ได้คะเนี่ยเป็นยังไงดูซิ อ๋ออาจจะติดต่อใครยากนะคะนะแล้วก็มีความเครียดจนบางทีตื่นมากลางดึกชอบตื่นมากลางดึกแล้วก็นอนต่อยากนะคะนะอาจจะบางท่านอาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะอาทิตย์นี้นะชาวพุธกลางคืนเป็นอะไรกันนะนอนไม่ค่อยจะหลับกัน เครียดอะไรกันจ้า ไหนดูซิ บางพุธกลางคืนบางคนก็บอกไม่สนละ ทำมาหากินดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ บางคนก็มีความไม่แน่ใจมันก็รอคอยมันก็ส่องไพ่ใบสรุปฮึบ อันเน่อันเน่จะมีเรื่องดีๆเรื่องใหม่ๆเข้ามานะคะชาวพุธกลางคืนอะไรนะ มา พุธกลางคืนค่ะโอเค ในเรื่องของการงานอาทิตย์นี้ชาวพุธกลางคืนจะมีอารมณ์ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะนะมีความกลุ้มใจมีความไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของการงานมีอาการเซ็งๆนะคะในเรื่องของงานเนาะแต่ก็มีความขยันขันแข็งในการทำงานดีนะคะชาวพุธกลางคืนนะอาทิตย์นี้อาจจะมีเรื่องเยอะนิดนึงนะคะในเรื่องงานเยอะนิดนึง เนาะอ่ะบางท่านอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ อะไรอ่ะงานเก่ายังไม่เสร็จเลยอะไรอย่างนี้มาแล้วงานใหม่จะมีอาการนี้ฉันจะทำอะไรก่อนดีเนี่ยจะมีอารมณ์ประมาณนี้ก็เลยมีความเครียดสะสมบางท่านอาจจะ โอ้โหเหนื่อยแทบแบบว่าล้มหมอนนอนเสื่อกันเลย นะคะในเรื่องของ คนที่สมัครงานทิ้งไว้มีเกณฑ์จะได้ไหม ก็คงต้องรอต่อไปในบางท่านอาจจะได้รับการเรียกนะคะนะแต่จะมีส่วนน้อยนะที่จะได้รับงานการเรียกตัวไปสัมภาษณ์นะในบางท่านก็ตกลงเริ่มงานใหม่เลยนะ การเงินอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์นี่หมอจะหลงวันนะวันพุธกลางคืนอาทิตย์นี้นะคะอาทิตย์ขึ้นก่อนนะ อาทิตย์นี้เนี่ยพุธกลางคืนเนี่ย ก็ขยันขันแข็ง ในการทำงานนะเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินมีการค่อนข้างอยากจะเก็บเงินมีความคิดอยากจะเก็บเงินทำงานเพื่อเก็บเงินนะคะ เนาะ แต่ว่า ภาระเยอะเหลือเกินเนาะค่าใช้จ่ายเยอะภาระเยอะ นะ ชาววันพุธกลางคืนภาระเยอะมากเลยนะคะ งานเงิน การเงิน เนี่ย เก็บเงินชาวพุธกลางคืนต้องการเก็บเงิน นะอาทิตย์นี้เก็บเงินมีความคิดที่อยากจะเก็บเงินละ นะคะเก็บเงินไปไหนล่ะคะเก็บเงินไปไหนไหนบอกหมอจูนซิ ในเรื่องความรักในบางท่านอาจจะเจอในเรื่องของรักเรา 2-3 คนนะคะเจอเรื่องรัก 2-3 คน หรือในบางท่านอาจจะเจออยากจะมีความที่แบบอยากจะเจอรักใหม่ๆรักใหม่ๆคนใหม่ๆคนดีๆมีไหมหมอจูนมีค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าวันพุธกลางคืนยังไม่ปล่อยวางยังไม่ สามารถที่จะลืมรักเก่าได้เพราะฉะนั้นรักเก่ารักใหม่ๆก็ไม่สามารถที่เข้ามาได้ นะคะทั้งที่ชาววันพุธกลางคืนมีการเปิดใจแล้วเปิดใจว่าโอเคฉันจะเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดใจละ หาคนใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าใจลึกๆแล้วชาวพุธกลางคืนยังคงกอดเก็บความรู้สึกเก่าๆหรือคนเก่าๆเอาไว้อยู่เนาะ ในเรื่องของคนมีคู่เนี่ยอาจจะมีเรื่องของ บุคคลที่3เข้ามาทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ย เกิดความเครียดมีปัญหาได้นะคะเครียดจนนอนไม่หลับเลยเนาะ บางทีก็ติดต่อคนรักยากนะคะอาทิตย์นี้นะคนพูดกลางคืนก็เลยแบบ เอ๊ะ อะไรเนี่ยไปไหน มีเอ๊ะมีอะนะคะชาวพุธกลางคืนนะบางทีก็เครียดจน นอนไม่หลับเก็บไปฝันกลางคืนเลยนะคะตื่นขึ้นกลางคืนก็คิดแต่เรื่องนี้ทำให้อาจจะมี ปัญหาเรื่องสุขภาพได้นะ ส่วนคนโสดเนี่ยเหมือนกับกำลังเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆนะคะเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆคนไกลนะแต่ว่าเหมือนกับมามาหายหายนะคะมามาหายหายบางทีก็ติดต่อยาก บางทีก็ โทรมาบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ มาโปรยขนมหวานให้คิดถึงแล้วก็หายเงียบไปติดต่อยากติดต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะเขาจะเอาเราเป็น บุคคลที่2ที่3นะคะมันก็เลยมีอาการแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นคุยไปก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทใจอย่าเพิ่งไป รับขนมจีบเข้ามานะคะนะคุยกันไปก่อนเนาะเป็นกัลยาณมิตรไปก่อนนะจ๊ะที่รัก นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะมีภาวะความเครียดได้นะในเรื่องสุขภาพให้ระวังนะคะอาทิตย์นี้ระวังงานมันจะเยอะมันจะเครียดมันสารพัดเลยนะระวังจะมีอาการภูมิแพ้เวียนหัวปวดหลัง นะคะ แล้วก็ ปวดแบบเขาเรียกปวดเข่านะ คะใครที่เป็นภูมิแพ้ต้องระวังนิดนึง นะ โชคลาภก็บอกเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังนะคะพวกกลางคืนนะ โชคลาภไม่ค่อยเด่นแต่สื่อนำโชคก็คือ เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครมีพี่สาวลองซื้อเกี่ยวกับอายุเกิดไม่ใช่อายุของพี่สาวหรือพศเกิดของพี่สาวดูนะคะเลขหน้าไพ่หมอจูนมี 6ทำไมเบอร์เนาะ688แล้วก็418มีแต่8เนาะ นะ เป็นเลขของชาวพุธกลางคืนเลยนะเนี่ย สีนำโชคได้แก่ออกสีม่วงๆสีฟ้า แล้วก็สีขาวคือสีของชาวสีมงคลของชาวพุธกลางคืนนะคะนะ